สวัสดีครับ พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้จะมาวิเคราะห์มวยศึกมวยไทยเจ็ดสี ถ่ายทอดสดช่องเจ็ดสี เริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจกลุ่มมวย ชี้ตัวเล่นเน้นทำกำไรพร้อมมวยหูให้ฟังฟรีๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาท แอท เอ็ม ที แอล เก้าเก้า มาได้เลย เข้าก่อนรวยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านชื่อนักมวยในรายการให้ฟังกันทั้งหมด สี่ คู่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พี่ๆน้องๆ คู่ที่หนึ่ง ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง พบเลิฟอินภูทารีสอร์ทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ คู่ที่ สอง ฟ้ามงคลสอโชคมีชัย พบยอดมงคลปอเพชรไข่แก้ว พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ คู่ที่ สาม แสนวลิตเบนซ์พระรามสอง พบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่ที่ สี่ คู่เอก ยอด อี ที ปตททองทวี พบอีสานเหนือ โชดบางแสน พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมขอเลือกไปที่คู่ที่ สาม แสนวลิตเบนซ์พระรามสอง พบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เสียกันสนุกแน่นอนครับ แสนวลิตเบนซ์พระรามสอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นักสู้จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ซ้อมอยู่ที่สอประสบโชค เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรง ปั้มตีเหนียวแน่นรวดเร็ว อาวุธหลากหลาย ไฟล่าสุด แพ้น็อกยก สาม จอร์ดพลันชัย ศึกท่อน้ำไทย ทีเชโอ เกียรติเพชร ทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล อายุ ยี่สิบสอง ปี เด็กจังหวัดสตูล ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ซ้อมอยู่ที่เพชรเกียรติเพชร เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ปั้มตีเหนียวแน่นยัดไส้ฟันศอกแรง เก๋าเหลี่ยมเชิงดีกว่า ไฟล่าสุด ชนะน็อกยกสอง ไก่ทอง ลอลอกีฬาสุราษฎร์ในศึกมวยไทยเจ็ดสี มุมมองของผม มวยคู่นี้อาวุธหนักแรงทั้งคู่อาจมีนับมีน็อกกันได้ ส่วนตัวผมยังชอบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล น่าจะรักษาระยะเตะต่อยคุมจังหวะ และถ้าถูกประชิดจะอาศัยเหลี่ยมปั้มลูกขวาโต้กลับหวังเกมยาว ถ้าแสนวลิตต้องเดินบทเข้าหาใช้เข่าและศอกสั้นเพื่อปิดเกมให้เร็วที่สุด ถ้าทำไม่ได้เกมยาวเสร็จเจ้าบ้านแน่นอน ฟังธงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลของใต้มีดี แน่นอนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวย ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่าอย่ามาด่ากันก็พอ บายหัวหน้าห้อง